โอ้โหคุณผู้ชมครับ พริก เมื่อเกิดใบหยิก ใบงอ นี่ครับ เป็นด่างแบบนี้ครับ เกิดจากอะไรครับคุณผู้ชมครับ แน่นอนครับมันเป็นเชื้อราดูสิครับ อย่างนี้เราต้อง ทำการกำจัดเชื้อรานะครับ กำจัดยังไงกำจัดด้วยวิธีไหน ไปรับชมวิธีทำการกำจัดเชื้อรา แก้พริกใบหยิกใบงอ ด้วยกันเลยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ เจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมากำจัด เชื้อโรคเชื้อรา หรือว่าโรคแคงเกอร์นะครับ บนพริกนะครับที่มีจุดด่าง จุดเหลืองๆหรือว่าพริกใบหยิกใบงอนะครับด้วยวิธีง่ายๆนะครับคุณผู้ชมครับ นั่นก็คือนี่ครับ ยาพาราเซตามอลนี่แหละครับผมสามารถนำมากำจัดเชื้อโรคเชื้อรา บนพริกได้ด้วยนะครับ ด้วยวิธีง่ายๆและไม่ยุ่งยากไปนะครับไปดูวิธีทำได้รับชมการกำจัดเชื้อโรคเชื้อรา บนพริก กันเลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับเมื่อพริก เป็นเชื้อราแบบนี้ ให้เราทำแบบนี้ได้เลยครับ ทำการเด็ดใบครับ เด็ดใบที่เป็นเชื้อรานี่ออกครับก็คือใบที่เป็นจุดๆด่างๆแบบนี้ครับ เอาออกเลยครับ เด็ดทิ้งไปเลยนะครับ หรือว่าเม็ดแห้งๆเชื้อราแบบนี้เอาออกเลยครับ ตรงไหนที่ เป็นเชื้อราใบไหนที่เป็นเชื้อราเยอะๆ ก็เด็ดทิ้งได้เลยครับ เราไม่ต้องนำไว้นะครับเดี๋ยวมันจะแพร่ขยายไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราไม่เด็ดทิ้งนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับเมื่อเราเด็ด ใบพริกออกมันก็จะ เป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวมันก็แตกออกมาใหม่เองนะครับ เสร็จแล้วให้เรานำไปทิ้งไกลๆเลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะนำ สิ่งนี้ครับ นั่นก็คือยาพาราครับ เราจะใช้ยาพารานี่แหละครับ ในการ แก้ใบพริก ที่มันหยิกใบงอเกิดเชื้อโรคเกิดเชื้อรา โรคแคงเกอร์ ในพริกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำการกำจัดเชื้อรา แก้พริกใบหยิกใบงอด้วยกันเลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์ที่เราจะทำการกำจัดเชื้อรานะครับ ของพริกหรือว่าโรคแคงเกอร์นะครับ ที่เกิดทำให้พริกใบเหลืองใบหยิกใบงอ นั่นคือยาพาราครับ เราจะใช้ยาพาราตัวนี้ครับ 1 เม็ดนะครับ ใส่ลงไปในน้ำหรือว่าจะทุบให้ละเอียดก่อนนะครับ แต่อันนี้เราใส่ไปเลย มันก็จะละเอียดเหมือนกันครับนี่ครับ แตกแล้วเริ่มแตกแล้วครับ เริ่มแตกละเอียดแล้ว เราคนเลยครับ ยาพารา1 เม็ด ก็จะช่วย ให้พริก ที่เกิดเชื้อโรคเชื้อรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคแคงเกอร์ โรคใบหยิกใบงอ หายไปแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ ทำวิธีนี้ได้เลยครับ ง่ายที่สุดครับคุณผู้ชมครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับ น้ำปูน แดงครับ ปูนแดงที่เรา ให้ยายเราเคี้ยวหมากทุกวันนะครับ สามารถนำมากำจัดเชื้อราได้ด้วยนะครับ วิธีการใช้นะครับให้เราใส่ ในช้อนนะครับ1ช้อนนะครับผม เราจะเอาแค่น้ำใสๆแบบนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็คน ส่วนผสมทั้งหมดเนี้ยให้เข้ากันนะครับ นี่ครับเพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมครับ เราก็สามารถนำไปฉีดพ่น ต้นพริกหรือว่าใบพริก ที่มันเกิดเชื้อโรคเชื้อราได้เลยนะครับ เสร็จแล้วให้เราใส่ในป๊อกกี้นะครับ หรือว่าเครื่องฉีดพ่นนะครับ เราจะไปฉีดพ่น ตรงที่พริกเกิดเชื้อโรคเชื้อรา กันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับเมื่อเสร็จแล้วให้เราเขย่าอีกทีนะครับ เพื่อที่ให้น้ำยา2อย่างนี้ เข้ากันนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าพริกของเราเนี่ย เกิดใบหยิกใบงอเกิดจากเชื้อโรคเชื้อรา ให้เราฉีดพ่นไปเลยนะครับ ตรงไหนที่มันใบหยิกใบงอเนี่ยเราสามารถฉีดพ่นได้หมดนะครับ นี่ครับ เชื้อรา เห็นไหมครับ เกิดจากเชื้อรา ฉีดเลยครับฉีดพ่นเลยครับ เวลาฉีดพ่นอาทิตย์ละ 1-2 ครั้งก็ได้นะครับ ทำจนกว่าเชื้อโรคเชื้อราจะหายนะครับ นี่อันนี้เด็ดออกไปแล้วครับฉีดพ่นเลยครับ เดี๋ยวมันก็แตกออกมาใหม่นะครับ ใบ หรือว่ากิ่งก้าน หรือว่ายอดของพริกมันก็จะแตกออกมาใหม่นะครับ เพราะว่าเราเด็ดเชื้อโรคเชื้อราออกไปแล้วครับ ตรงดินนี่เราก็ฉีดพ่นได้นะครับ เพราะว่าเชื้อโรคเชื้อรามันขึ้นมาจากดินนะครับ ทำให้ต้นพริกของเราเกิดใบ ด่าง ใบหยิก ใบงอ นะครับ นี่เลยครับ เป็นวิธีง่ายๆเลยนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถทำได้นะครับ วิธีนี้ครับ แก้พริกใบหยิกใบงอ เชื้อโรคเชื้อรา หรือว่าโรคแคงเกอร์ ได้หมดเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ สำหรับวิธี การทำน้ำยากำจัด เชื้อโรคเชื้อรา โรคแคงเกอร์ โรคพริกใบหยิกใบงอในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel นะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ